ผลสรุปวันนี้ได้เห็ดมาแค่นี้ละจ้ะแกงหนึ่งพอดีแกงหนึ่งพอดีจ้ะพี่น้อง ขาอ้ออ้อขาอ้ออ้อ ขาอ้ออ้อ <laughs> มือยังเลอะอยู่มือยังเลอะอยู่ ดอกกำลังน่ากินเลยดอกจูมมันก็ไหลเลยพี่น้อง ดอกจูมก็หลายอยู่แต่ว่าคือสิบ่ได้ไปหรอกเพราะว่าเป็นวันทำงานแล้วมื้ออื่นเนาะ ดอกจูมดอกน้อยๆมันหลายๆ ดอกจูมมัน นึกว่าจะไม่ขึ้นให้เก็บแล้วตรงนี้ เพราะมันเลยเวลาไปแล้วเนาะพี่น้อง แกงหนึ่งแกงหนึ่งจากแกงหนึ่ง นี่หัวน้อยๆนี่หัวน้อยๆอันนี้ไม่เอาอันนี้ดอกใหญ่ ไอ้คืองามใช่ไหม งามละ ตะปะตะแปะเลย นี่ สวยเนาะ นี่กำลังขึ้นพี่น้อง นี่ สวยเนาะ โอ้ย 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 โอ้ยงามงามงามพี่น้องงาม งามงามงาม มีตัวไอ้นั่นด้วย โอ้โหนี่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 มาดูอะไรนี่ แฝดล่องหน แต่ขาใหญ่ๆอวบๆอันนี้ดอกเล็กมันก็เอาจ้ะ นี่ นี่นี่นี่อะไรนี่นี่นี่มาดูมาดู เอ้ย เอ้ย สิ พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเอาดอกก็ให้หักเลย พี่น้อง นี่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  นี่ดอกเล็กมัน มองไม่เห็น สวยไหมพี่น้องสวยบ่สวยบ่ โอ้ยสองดอกสามดอกของตัวนี้ แนมไม่เห็นพี่น้อง เอาไว้ที่เดียวกัน อันนี้ด้วย อุ้ย งามขนาดเลย อันนี้ด้วย งามขนาดงามขนาด พี่น้องจ๋า งามงามงามหนึ่งดอก โอ้โห เราเตะเนี่ย เราเตะมันไม่เห็น ดอกเบลอเลยพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยแป๊บเดียวกองเอ้ยเยอะแล้วเนี่ย แล้วก็มีอีกกี่กองนี่กองนึง อันนี้กองใหญ่กองนึง อันนี้ดอกนึง นี่ อันนี้ก็ดอกนึง โอ้ย นี่ อันนี้ก็ดีเลยสมุเลย นี่ก็นี่ดอกนึง แล้วก็อยู่ใส่ละ จะเดินมาไม่เห็นเลย นี่ดอกนึง โอ้ย อันนี้ดอกนึง มีอีกไหม ผลสรุปวันนี้ได้เห็ดมาแค่นี้แล้วจ้ะแกงหนึ่งพอดีแกงหนึ่งพอดีจ้ะพี่น้อง ขาอ้ออ้อขาอ้ออ้อ ขาอ้ออ้อ <laughs> มือยังเลอะอยู่มือยังเยอะอยู่ ดอกกำลังน่ากินเลยดอกจูมมันก็ไหลเลยพี่น้อง ดอกจูมก็ไหลอยู่แต่ว่าคือสิบ่ได้ไปหรอกเพราะว่าเป็นวันทำงานแล้วมื้ออื่นเนาะ ดอกจุ่มดอกน้อยๆมันหลายๆ ดอกจุ่มมัน นึกว่าจะไม่ ขึ้นให้เก็บแล้วตรงนี้ เพราะมันเลยเวลาไปแล้วเนาะพี่น้อง แกงหนึ่งแกงหนึ่งจากแกงหนึ่ง